สบายดีพี่น้องสบายดีสิมาคั่วหมูใส่ดอกกะหล่ำพี่น้องผักบั่วผักชีพี่น้อง ใบมะกรูด <laughs> ใบมะกรูดนี่เด้อพี่น้องใบมะกรูดหัวข่าหัวสิงไค ขิงซอยผักบั่ว เนื้อหมู <laughs> เนื้อหมูน้อยหนึ่งพี่น้อง มาคั่วกันเลยข้างหม้อเอาน้ำมันหมูลงไปใส่ สไตล์ข่อยเด้อพี่น้องเด้อสไตล์ข่อยอีกแล้วได้ คั่วน้ำมันหมูให้มันออก หลังจากนั้นแล้วข่อยก็เอาเครื่องหอมจำนวนนี้ลงใส่เลยพี่น้อง มีขิงซอยผักบั่วผักเทียมอิหยังใบมะกรูดใส่ลงเลย สไตล์แม่อาดอีกเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าแซ่บนะจ๊ะนะจ๊ะ หอมตีดังถ้วยๆแล้ว คั่วพอหอมนะพี่น้องนะ จากนั้นก็ตามด้วยเนื้อหมู ตามด้วยเกลือพี่น้อง ตามด้วยซีอิ๊วขาว ตามด้วยน้ำนิดนึง คั่วหมูพี่น้องเอ้ย ต่อจากนั้นก็ตามด้วยดอกกะหล่ำพี่น้อง ดอกกะหล่ำ สีขาวจ้า สุกแล้วเด้อพี่น้องสุกแล้ว ต่อจากนั้นก็ตามด้วยน้ำตาลทรายแดงพี่น้อง กินกับข้าวสวย แล้วก็มะเขือเทศดิบพี่น้อง มะเขือเทศดิบพี่น้องเอ้ย ลงใส่ ว้าว แซ่บแล้วเด้อบัดนี้พี่น้องแซ่บแล้วเด้อ ตามด้วยแม่ใหญ่ชูรสนิดนิด เฮ็ดกินอยู่ในเรือนในซานแหละพี่น้องเอ้ยนี่นะ เรือนซานบ้านช่องนี่แหละพี่น้องเอ้ยอยู่แบบนี้แหละ ไก่กาก็แซวๆอยู่ ไก่อันนี้พี่น้องไก่ลุกแต่ดึกแต่เช้า อ่า คั่วไปต่อคั่วไปต่อ จากนั้นก็เติมด้วยใบหอมพี่น้อง ใบหอม เข็นสายหอมบัว หอมป้อมพี่น้องเอาใส่ ผักชีพี่น้อง ก็มาคะลัวคั่วเคลียเข้ากันเป็นว่าเสร็จเรียบร้อย คั่วหมูข้อยสิกินกับข้าวสวยเด้อพี่น้องเอ้ย แดดส่องก็เลยบ่อยากแจ้งปานใดพี่น้อง ว้าว เป็นตาแซ่บแท้น้อบาดนี้น้อ เขียวอ่อนส่วนเลยพี่น้องเอ๋ย มาเด้อ มาเด้อพี่น้องเอ๋ย มาเด้อ มาเด้อ มากินนำข้อยเด้อ อาหารเช้า อาหารเช้า คั่วหมู ราดหน้าข้าวสวยพี่น้องเอ้ย ซิมเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ซิมเบิ่งก่อน บ้าม อำลำ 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 พอดีเลย พอดี มา มาพี่น้องมา มาอำลำนำข้อยเด้อ คั่วหมู คั่วหมูพี่น้อง นี่นะ คั่วหมูพี่น้อง มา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  มาแซ่บๆนำกัน มาแซ่บๆนำกันพี่น้อง แล้วแล้วสุกเรียบร้อย คั่วหมู ใส่ดอกกะหล่ำพี่น้องเอ้ย มามาเด้อ